นี่
ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ฟังคะสองหนุ่มไทยเนี่ย
โอ
หนีตายจากเว็บพนันนะ
้ ค่ะ
มุดลวดหนามข้ามแดนจากปอยเปตค่ะ
อืมกลับเข้ามาในฝั่งไทยนะคะ
อ้างว่าถูกหลอกไปกักขัง
อืมนะคะ
วันนี้ค่ะ 14 สิงหาคม 68 เนี่ยกองกำลังบูรพาชุดเฉพาะกิจอรัญญประเทศกองร้อยทหารพราน 1201 ได้ตรวจพบชายไทย2คนค่ะกำลังลักลอบมุดลวดหนามหีบเพลงข้ามแดนจากฝั่งกัมพูชาเข้ามายังประเทศไทยที่บริเวณจุดตรวจจตอ.19
อืม ค่ะ
บ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ค่ะ
ซึ่งทั้งคู่ไม่มีเอกสารเดินทางที่ถูกต้อง แล้วก็ให้การกับเจ้าหน้าที่นะ ว่าได้เดินทางไปทำงานเป็นแอดมินเว็บพนันออนไลน์นะคะในพื้นที่โซน
อืม
3 ของ บ่อนปอยเปตประเทศกัมพูชาตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน บอกว่าถูกเพื่อนเนี่ยชักชวนให้ไปทำงานแต่พอไปถึงกลับถูกกักบริเวณให้อาศัยแล้วก็ทำงานอยู่ในอาคารสูง
อืม ค่ะ
4-5 ชั้นที่มี
อ๋อ
รั้วกำแพงล้อมรอบไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปไหน
ค่ะ
จนกระทั่งวันที่
อืม
13 สิงหาคมค่ะ 13 สิงหาคมเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยนะ
อืม
รู้สึกหวาดกลัวและไม่ปลอดภัย
อื
นะคะ
ม
พอรู้สึกหวาดกลัวและไม่ปลอดภัยก็เลยตัดสินใจหลบหนีออกจากที่ทำงาน
ค่ะ
ตอน 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็ได้พบกับผู้นำนะเป็นผู้นำพาของชาวกัมพูชา
อ๋อ ค่ะ อืม
เสนอบอกว่าจะพาข้ามแดนกลับไทย
โอ้โห
คิดค่าใช้จ่ายนะ
10,000โอ
ทั้ง้คู่ก็ยอมจ่ายเงินแล้วก็เดินเท้าตามผู้นำพามาถึงแนวชายแดน
ค่ะ
แล้วผู้นำพาก็ได้ชี้ช่องนะให้เดินข้ามลำคลองแล้วก็มุดลวดหนามหีบเพลงเข้ามาในประเทศไทย
อืม ค่ะ
ก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ทหารพรานเนี่ยนะคะทหารพรานเขาลาดตระเวนในคุณผู้ฟังก็มาพบแล้วก็จับกุมตัวไว้ได้
ค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะส่งสถานีตำรวจภูธรคลองลึกเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะนะ